การวิจัยย่อยที่หนึ่ง การสังเคราะห์องค์ความรู้ศิลปกรรมในล้านนา Synthesis of Art Knowledge in Lanna ภายใต้แผนงานวิจัยเรื่อง The City of Art การพัฒนาเมืองศิลปะเชิงสร้างสรรค์ในล้านนา The Development of Creative Art Cities in Lanna วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของศิลปกรรมในล้านนา สอง เพื่อเสริมสร้างความรู้ทางศิลปกรรมล้านนา แก่เยาวชน นิสิต นักศึกษา และชุมชนแปดจังหวัดภาคเหนือ สาม เพื่อสังเคราะห์องค์ความรู้ศิลปกรรมล้านนา ในการส่งเสริมการศึกษา การพัฒนาคุณภาพศิลปะ และการสร้างเมืองศิลปะเชิงสร้างสรรค์ การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการ Action Research โดยใช้การวิจัยเชิงคุณภาพ Qualitative Research เพื่อทราบถึงการพัฒนาพื้นที่ในเขตแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน และการหาข้อมูลที่จะนำมาสังเคราะห์ให้ได้ข้อมูลจารึกและเอกสารทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี การลงพื้นที่สำรวจกลุ่มซากโบราณสถาน โบราณวัตถุ ตามสถานที่ต่างๆในเขตพื้นที่ล้านนา การวิเคราะห์รูปแบบศิลปะตามกลุ่มจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม การออกแบบรูปแบบสันนิษฐานซากโบราณสถาน การศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของศิลปกรรมในล้านนา ประกอบด้วยพื้นที่แหล่งโบราณคดีดอยเวียง ดอยวง อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย แหล่งโบราณคดีผาคันนา อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ แหล่งโบราณคดีวังไฮ อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน แหล่งโบราณคดีประตูผา อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง แหล่งโบราณคดีเวียงบัว อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา แหล่งโบราณคดีคุ้มวิชัยราชา อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ แหล่งโบราณคดีเขาภูซาง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน แหล่งโบราณคดีถ้ำน้ำลอด ถ้ำผีแมน อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังจากนั้นนำมาสังเคราะห์เป็นชุดความรู้ศิลปกรรมในล้านนา ผลของการศึกษาพบว่า ศิลปกรรมล้านนาทางโบราณคดีมีลักษณะเรียบง่าย เรียกว่าลายเครือดอก มีองค์ประกอบสำคัญสามประการ ได้แก่ เครือ ดอก และใบ ในยุคปลายราชวงศ์มังราย ได้พัฒนาให้มีความสลับซับซ้อนขึ้น ห้า ประการ ได้แก่ ผลไม้ ดอกตบ แมง สัตว์ชนิดต่างๆ และสัตว์หิมพานต์ โดยการเก็บข้อมูลในแปดจังหวัดภาคเหนือ แล้วนำข้อมูลมาสังเคราะห์เป็นศิลปกรรมรูปแบบใหม่ เช่น ลายดอกล้านนา ลายนาคทันล้านนา ลายเครือดอกบัวสวรรค์ ลายหน้าจีบ ลายเมฆ ลายโก่งคิ้ว ลายนกแซม เครือดอกพุดตาล ลายเสียนมกร ลายมัทธาเวียงบัว การเสริมสร้างความรู้ทางศิลปกรรมล้านนาแก่เยาวชน นิสิต นักศึกษา และชุมชนแปดจังหวัดภาคเหนือ และการสร้างเมืองศิลปะเชิงสร้างสรรค์ พบว่าผู้วิจัยได้จัดกิจกรรมถ่ายทอดในการพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นอย่างมีส่วนร่วมหลากหลายกิจกรรม ได้แก่ การจัดกิจกรรมการสอนและแนะนำความรู้เทคนิคด้านการทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะแก่นิสิต นักศึกษา และผู้สนใจในงานศิลปะ ด้านการส่งเสริมคุณภาพศิลปกรรม ในการสรรสร้างศิลปะล้านนา ร่วมกับชุมชนภาคเหนือตอนบน เพื่อปลูกฝังความรักในงานศิลปะ ความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา และปลูกจิตสำนึกในศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น ในพื้นที่วิจัย แปด แห่ง และกิจกรรมการส่งเสริมการศึกษา การพัฒนาคุณภาพศิลปะ และการสร้างเมืองศิลปะเชิงสร้างสรรค์ ต่อการเกิดองค์ความรู้ศิลปกรรมในล้านนา สู่การสร้างสรรค์ใหม่ การสังเคราะห์องค์ความรู้งานศิลปกรรมล้านนา ในการส่งเสริมการศึกษา การพัฒนาคุณภาพทางศิลปะ และการสร้างเมืองศิลปะเชิงสร้างสรรค์ โดยได้เผยแพร่ผลงานที่ได้จากงานวิจัย สู่สาธารณชนในหลายช่องทาง ได้แก่ การจัดประชุมสัมมนากับแกนนำชุมชน และพระสงฆ์ ในการขับเคลื่อนผลงานศิลปกรรมล้านนา ที่ได้สร้างสรรค์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ การให้สัมภาษณ์ และถ่ายทำข้อมูล เผยแพร่งานวิจัยของหนังสือพิมพ์เชียงใหม่ การนำเสนอผลงานวิจัย ร่วมติดตั้งจัดแสดงนิทรรศการ ณ หอนิทรรศการศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ยินดีนะครับที่ทางคณะวิจัย ได้เลือกวัดศรีดอนชัยเรานะครับมาสร้างงานภาพประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็เรามีประวัติเรื่องการแห่พระสิงห์นะครับ แล้วก็ได้มีราชรถนะครับ ได้วาดรูปราชรถภาพสามมิติ เราก็จะร่วมมือกันขับเคลื่อนวิถีชีวิตชุมชน วิถีชีวิตการท่องเที่ยว ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนและวัฒนธรรมที่ดีนะครับ ในอนาคตต่อไปนะ
จากศิลปะที่อยู่วัดก็เริ่มบอกว่าเออวัดเนี่ยมันก็เข้ายากออกยากเพราะมันต้องปิดเปิดเป็นเวลา การดูแลรักษาก็มี ก็เลยมีแนวคิดว่างั้นศิลปะต้องกลับมาอยู่พื้นที่สาธารณะ จาก คนไปสู่ชุมชน จากคนไปสู่วัด จากวัดมาสู่พื้นที่สาธารณะ